สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้หนูมาตาจะพาไปเที่ยวคาเฟ่จังหวัดราชบุรีกันค่ะ ชื่อคาเฟ่เคียงผาค่ะ เป็นคาเฟ่ที่อลังการมากค่ะ ตามหนูมาตามาเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม แค่ทางเข้าก็อลังการแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้าง
<laughs> อยู่ที่ไหนคะ
แม่ถ่ายรูปให้หนูเลย อยู่ที่คาเฟ่ค่ะ
ได้ค่ะ เคียงผาคาเฟ่ค่ะ จังหวัดราชบุรีค่ะ ไป
เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ด้วยนะ
ได้ค่ะ ไปดูข้างในกันเลยค่ะ
อยากให้ใบไม้ปลิวลงมาอีกจะได้ถ่ายรูป
<laughs> ค่าเข้า คนละ50 บาท
แม่ถ่ายรูปให้หนูก่อน
เดี๋ยวสิคะลูก
นะ
ใจร้อน
ก็มันสวยอ่ะ
ฝากคุณผู้ชมไว้ก่อนครับ
อ๋อจะถามที่นี่มันมีค่าเข้าเหรอคะ50 บาทกับหัว
ไม่เป็นคูปอง เป็นคูปองครับ สามารถเอาไปใช้แลกซื้อของได้
อ่า
คนละ50 บาท
คนละ10 บาทแต่คืนไม่ได้ต้องใช้ให้หมด
อ่า ใช่ครับ มีไอติมไง ว้าว
มีไอศครีม
มีไอติมของเด็กน้อยค่ะ
หนูไม่ใช่อยากกิน ยังไม่อยากกินไอติมแบบนี้
อ๋อตรงนี้จะเป็นคาเฟ่
ส่วนของคาเฟ่ นี่เมนู
มีทั้ง indoor แล้วส่วนนี้ outdoor นะคะ
นี่จะเป็นเมนูสามารถสั่งได้นะครับ
ร่มรื่น นี่เป็นเมนูของที่นี่ค่ะ
ไหนคะ
สนใจอะไรคะหนุ่มมันตา
ยังไม่รู้ค่ะ
<laughs> ไปเด็ก
อันนี้คือสีชมพูค่ะ
ส่วนนี้เป็น
อาหาร
ของคาว
ของคาวของหวาน
อืม
นี่ของคาวค่ะ
อือฮึ
ของหวานอยู่ด้านหลังนี่
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่คือเค้กค่ะ
ค่ะ เราเดี๋ยวไปดูเค้กกันเนาะ
โอเค
ค่ะ
มีเค้กสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ สตรอเบอรี่
น่าทานไหมคะ
น่าทาน
อืม
นี่หนูมาตัดขายแล้ว
อืม
ของมันนะมะนาวปั่นแล้วก็บิงซูค่ะ
ค่ะ มาแล้ว บิงซูสายไหม ช็อกโกแลต กับ น้ำมะนาว <laughs> เป็นไง
กินเลยนะคะ
กินเลยค่ะ กินแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้ไปเดินเที่ยวกัน
มันตา ใครอะคะ
คุณลุงอะบอกคุณลุงเพิ่งรู้จักกันค่ะ
ขอถ่ายหน้าลุงหน่อย
เหมือนมากเลยรายละเอียดเลยเหมือนมากเลย
โอ้โห
อุ้ยแต่ทำไมเขาต้อง
ลุงไม่ขยับเลย
ทำไมเขาต้องแบบเคาน์เตอร์ด้วย
เป็นแผลค่ะ ที่นี่มีห้องพักด้วยนะคะ ก็อยู่ในโซนที่ต่อเนื่องมาจากคาเฟ่นี่แหละค่ะ ถ้าสนใจนะคะ ราคาก็น่าจะสอบถามได้ในเพจนะคะ
ฮัลโหล เห็นใครอยู่นี่ไหม
ใครคะ
น้องมาตาย
<laughs> ไปหนูมันตาพาคุณผู้ชมไปดูบ้านค่ะ
ค่ะ
บ้านคฤหาสน์แสนสวย สวยไหมคะหนูมันตา
สวยค่ะหนูว่าตาเป็นเจ้าหญิง
<laughs> วันนี้ฝากอะไรคุณผู้ชม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด subscribe ช่องของหนูมาตาด้วยนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย
ค่ะ ติดตามคลิปต่อไปของเรานะคะ
อู้ค่ะเจ้าหญิง กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของหนูมันตา เป็นกำลังใจให้หนูมันตาด้วยนะคะ วันนี้หนูมันตาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย